ค่ำคืนที่สนามลุมพินีในวันนี้เต็มไปด้วยพลังงานที่แตกต่างกว่าทุกสัปดาห์ เหมือนสายลมอุ่นที่พัดพาความคาดหวังและเสียงลมหายใจของแฟนมวยจากทั่วเอเชียมารวมกัน ทุกคนรอคอยเพียงหนึ่งเหตุการณ์ หนึ่งความปะทะที่ได้รับการพูดถึงตั้งแต่ประกาศไฟต์อย่างเป็นทางการ ยอดนักล่าเลือดแห่งลุมพินีผู้เป็นดั่งเงามืดที่คู่ต่อสู้ทุกคนไม่อยากเจอ เขาเดินขึ้นสังเวียนด้วยดวงตาที่นิ่งสงบ แต่ในนั้นมีไฟลุกไหม้แบบที่ไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดก็รับรู้ได้ ชายคนนี้คือยอดเหล็กเพชรนักมวยผู้แบกศักดิ์ศรีแห่งไทย และกำลังจะเดินเข้าสู่ศึกที่ถูกจับตามองมากที่สุดในค่ำคืนนี้ ในอีกมุมหนึ่งของโลกเด็กหนุ่มผู้ฝันอยากท้าทายกฎเกณฑ์ของวงการ เขาเดินทางข้ามแดนมาด้วยหัวใจอันแข็งแกร่ง ร่างกายที่ฝึกมาอย่างทรหดและความมั่นใจที่ค่อยๆเติบเต็มขึ้นทุกวัน Anar Mammadov นักสู้ที่หลายคนรับรู้ว่าแข็งแกร่งดังหินผา เตะหนักหมัดคม และไม่เคยยอมถอยให้ใครง่ายๆ เขาไม่ได้มาเที่ยวเขามาเพื่อทำลายความเชื่อว่าไม่มีใครยืนหยัดอยู่บนดินแดนแห่งมวยไทยได้ เขามาเพื่อพิสูจน์ว่าไฟที่เผาไหม้ในอกของเขาจะสามารถสั่นสะเทือนสนามลุมพินีได้จริงหรือไม่ เสียงเชียร์ค่อยๆดังขึ้นทีละชั้นเหมือนคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งอย่างต่อเนื่อง ผู้ชมต่างรู้ดีว่าคืนนี้ไม่ใช่เพียงไฟสู้ แต่มันคือเรื่องราวของศักดิ์ศรี ความศรัทธาความมุ่งมั่น และชะตากรรมของนักสู้สองคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อช่วงเวลานี้เท่านั้น ใบหน้าของยอดเหล็กเพชรเต็มไปด้วยเหงื่อที่สะท้อนแสงไฟเหนือหัว เขาไม่ใช่เพียงนักมวยแต่คือคนที่ถูกสร้างขึ้นด้วยประสบการณ์นับพันครั้งบนสังเวียน ผ่านความเจ็บปวดทั้งกายและใจมานับไม่ถ้วน ทุกแผลเป็นคือบทเรียนทุกหยดเลือดคือความจำเป็นในการอยู่รอด เมื่อเสียงเพลงเปิดตัวดังขึ้นมุมแดงค่อยๆ ปรากฏร่างของยอดเหล็กเพชรเขายกมือไหว้ผู้ชมทุกคนด้วยความเคารพ ช้าๆ แต่น้ำหนักเต็มไปด้วยความหมายเสียงเชียร์ทะลุระดับเดซิเบลที่ปกติสนามเคยรับไหว ราวกับว่าแฟนมวยทั้งสนามส่งพลังให้ชายคนนี้ในการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเริ่มขึ้น เขาย่างเท้าขึ้นสังเวียนเหมือนสิงโตที่คุ้นชินกับถิ่นล่า รู้ทุกตารางนิ้วของพื้นที่รู้ทุกจังหวะความมั่นใจของเขาไม่ได้เกิดจากคำพูดของใคร แต่เกิดจากคืนวันที่ไม่เคยพักการซ้อมที่ไม่เคยผ่อนและความตั้งใจที่ไม่เคยลดลงแม้เวลาจะผ่านไปกี่ปี ไม่นานนักเพลงเปิดตัวอีกเสียงก็ดังขึ้นมุมฟ้าถูกสว่างด้วยเสียงเชียร์จากกลุ่มแฟนต่างชาติที่ตามมอนามาถึงไทย เขาเดินขึ้นมาด้วยสีหน้าราบเรียบ แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยคำถามเดียว เขาสามารถพิชิตดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งมวยไทยได้หรือไม่ ทุกก้าวของเขาบอกชัดว่ามาเพื่อสู้ตาย เขาไม่ได้หวั่นกลัวแม้จะต้องเจอหนึ่งในนักมวยที่ดุเดือดที่สุดของวันเขายิ้มบางๆเหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองพร้อมจะเผชิญทุกอย่าง แม้จะยืนอยู่ในถ้ำเสือก็ตาม เมื่อทั้งสองยืนประจันหน้ากันกลางเวที บรรยากาศเปลี่ยนไปทันทีราวกับเวลาหยุดลงผู้ชมทั้งสนามเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความเงียบอันหนาวเย็นที่เกิดขึ้นก่อนพายุครั้งใหญ่ ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับทุกคนรอเสียงระฆังที่จะเปลี่ยนค่ำคืนนี้ไปตลอดกาล ทันทีที่เสียงระฆังดังยอดเหล็กเพชรไม่รอจังหวะเขาก้าวเข้าหาแบบนักล่าที่รู้จุดอ่อนของเหยื่อ เขาโยนหมัดซ้ายเปิดทางตามด้วยเตะขวาลงล่างอย่างรวดเร็ว แรงเตะทำให้เสียงกระทบดังไปไกลจนคนบนอัฒจันทร์ยังสะดุ้ง ออนารับไว้ได้แต่สีหน้าบ่งบอกชัดว่าแรงปะทะไม่ธรรมดา เขาเริ่มระวังมากขึ้นแต่ก็ไม่ถอยเขาตอบโต้ด้วยหมัด 1-2 ที่พุ่งเข้าหาหน้าของยอดเหล็กเพชรอย่างรวดเร็ว ชายไทยผู้มากประสบการณ์เห็นทางและหลบได้อย่างเฉียดฉิวชนิดที่คนดูทั้งสนามต้องร้องออกมาพร้อมกัน ทั้งคู่เริ่มแลกอาวุธกันอย่างดุเดือดเหมือนสองสัตว์ป่าที่ไม่มีใครต้องการเป็นฝ่ายถอยหลัง ยอดเหล็กเพชรเตะเสยลำตัวเป็นจังหวะต่อเนื่อง ควบคู่กับการขยับเข้าออกที่ทำให้ออนาอ่านทางลำบากทุกวินาที ออนาเองก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาเริ่มสวนด้วยหมัดชุดและบรรจงเตะตัดล่างหวังลดกำลังขาของยอดเหล็กเพชร แต่ทุกครั้งที่เขาออกอาวุธเขาต้องรับการสวนกลับที่แม่นยำจนแทบไม่มีที่ให้หายใจ กลางยกแรกความกดดันเริ่มก่อตัวทีละนิดแฟนมวยทั้งสนามกำหมัดแน่นรู้ว่าทุกเสี้ยววินาทีสามารถพลิกผลได้ทันที ยอดเหล็กเพชรเริ่มใช้ความเก่าเขาล่อจังหวะดึงคู่ต่อสู้ให้เดินเข้ามาหาก่อนสวนกลับด้วยศอกที่เฉือนอากาศจนเกิดเสียงวูบออนาหลบได้แต่นั่นทำให้เขารู้ว่าไฟนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาต้องคิดไวทำไวและตอบไวหากช้ากว่าครึ่งวินาทีอาจเป็นจุดจบ เข้ายกสองแสงไฟบนเวทีสะท้อนเหงื่อที่เริ่มไหลลงตามขมับของทั้งคู่ การหายใจหนักขึ้นแต่สายตายังเต็มไปด้วยแรงมุ่งมั่น ไม่มีใครยอมถอยยอดเหล็กเพชรเดินหน้ากว่าเดิมเขาใช้จังหวะแทบทุกส่วนของร่างกายเตรียมยิงอาวุธแรงที่สุดเท่าที่ทำได้ เขาเตะลำตัวซ้ายเต็มแรงจนเสียงดังเหมือนกระดานถูกฟาดออนากัดฟันเดินเข้าใกล้และพยายามจับจังหวะหมัดเข้าปลายคาง ชนิดที่แฟนมวยเห็นแล้วต้องลุกขึ้นยืน แต่ยอดเหล็กเพชรเอียงคอหลบเฉียบคม ร่างของเขาหมุนเล็กน้อยก่อนย้อนกลับมาด้วยศอกใส่พร้อมอัปเปอร์คัตที่ทำให้ผู้ชมกรีดร้องอย่างพร้อมเพรียง การต่อสู้ในยกนี้เหมือนภาพยนตร์ที่ดำเนินอย่างรวดเร็ว ไม่มีช่วงให้พักหายใจการแลกหมัดแลกเตะที่เต็มไปด้วยแรงอัดอั้น ความดุเดือดและความตั้งใจที่จะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ในตอนจบ ยอดเหล็กเพชรเริ่มปิดพื้นที่บีบนาเข้ามุมทำให้คู่ต่อสู้แทบไม่มีทางเลือกนอกจากตอบโต้แบบสุดกำลัง หมัดของงอนาสะบัดออกไปอย่างรวดเร็วชนิดที่ถ้าหากโดนเต็มๆก็อาจเปลี่ยนเกมได้ทันทีแต่ยอดเหล็กเพชรกลับอ่านได้ทุกดอกเหมือนอ่านหนังสือที่คุ้นเคย เขาจับจังหวะปัดหมัดและสวนกลับแบบไม่มีเสียจังหวะเลยแม้ครั้งเดียว ยก3เริ่มขึ้นเหมือนเสียงระฆังปลุกปีศาจทั้งสองตัวให้พุ่งเข้าใส่กันอีกครั้ง เหนื่อยก็ต้องสู้เจ็บก็ต้องลุยเพราะเวทีนี้มีพื้นที่สำหรับผู้ชนะเพียงคนเดียว ยอดเหล็กเพชรเริ่มใช้หมัดและศอกผสมกันอย่างน่ากลัว เขารู้ว่าออนาเริ่มช้าลงแต่ยังมีพลังหมัดที่อันตรายมาก เขาจึงต้องละเอียดทุกฝีก้าวออนาเห็นช่องว่างเล็กๆ เขาพุ่งหมัดใส่เต็มแรงหมัดกระแทกเข้าที่การ์ดของยอดเหล็กเพชรจนเสียงดังสนั่น แต่ยอดเหล็กเพชรกลับยืนเฉยเหมือนไม่รู้สึกอะไร เขาเดินเข้าใกล้ชนด้วยไหล่ก่อนส่งเข่าซ้ายเสียบเข้าลำตัวอย่างจังจอนอนาต้องถอยเป็นก้าวแรกของไฟ เสียงเชียร์ดังขึ้นเหมือนฟ้าคำราม ทุกคนรู้ว่าจังหวะนั้นคือการเปลี่ยนเกม ยอดเหล็กเพชรไม่รอเขาไล่ตามทันทีหมัดฮุกศอกเฉือนเข่าลอยทุกอย่างพุ่งใส่ออนาเป็นพายุที่ไม่มีใครหยุดได้ ออนาพยายามยืนสู้แบบสุดหัวใจเขาไม่ต้องการแพ้เขาไม่ต้องการล้มในดินแดนที่เขาตั้งใจจะพิชิต แต่ร่างกายเริ่มรับแรงปะทะไม่ไหว เมื่อยอดเหล็กเพชรเห็นจังหวะเขาไม่ลังเลเขาก้าวเข้าใกล้พร้อมหมัดขวาที่พุ่งออกไปอย่างแม่นยำและทรงพลัง หมัดนั้นกระแทกเข้าที่กรามของออนาเต็มๆเสียงกระทบดังก้องไปทั่วสนามออนาล้มลงช้าๆเหมือนภาพสโลโมชั่นผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นยืนพร้อมกัน บางคนส่งเสียงบางคนยกมือขึ้นปิดปากบางคนตะโกนเรียกชื่อยอดเหล็กเพชร กรรมการเริ่มนับ 1 2 3 ออนาพยายามพยุงร่างขึ้นแต่ขาเริ่มสั่นและสุดท้ายเขาล้มลงอีกครั้งทุกอย่างบอกชัดว่าไฟต์นี้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เมื่อกรรมการโบกมือสิ้นสุดการแข่งขัน เสียงสนามระเบิดดังเหมือนภูเขาไฟ ทุกคนยืนปรบมือให้ยอดเหล็กเพชรที่ยืนสงบนิ่งเหมือนนักรบผู้ทำหน้าที่ของตนสำเร็จ เขายกมือไหว้คู่ต่อสู้ไหว้ผู้ชมและไหว้เวทีที่เขาเคยล้มและลุกขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วน ค่ำคืนนี้ไม่ใช่เพียงชัยชนะ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคนที่สู้ด้วยหัวใจจริงใจจริงได้ไม่ว่าจะเป็นยอดเหล็กเพชรหรือออนา ทั้งคู่ฝากเรื่องราวหนึ่งไว้บนสังเวียนลุมพินี เรื่องราวที่จะอยู่ในความทรงจำของแฟนมวยไปอีกนาน และนี่คือค่ำคืนที่ไฟแห่งศักดิ์ศรีลุกโชนที่สุดอีกคืนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ONE Friday Fights และนี่คือค่ำคืนที่สถานลุมพินี ไฟต์ที่ไม่มีใครลืมและเรื่องราวที่ทำให้เรารู้ว่าศักดิ์ศรีของนักสู้ ไม่มีวันหายไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ถ้าคุณรักกีฬา ถ้าคุณรักความมันแบบไม่ประนีประนอม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้กับเรา ช่อง Thailand Goal Update เพราะทุกแมตช์สำคัญทุกดราม่าระดับตำนานและทุกเรื่องราวสุดเข้มข้นเราจะอัปเดตให้คุณก่อนใครแล้วเจอกันในไฟต์ถัดไปบนเส้นทางแห่งนักสู้ ที่ไม่มีวันสิ้นสุด